ดิ้นรนหาเลี้ยงครอบครัวไม่พึ่งพ่อแม่ ขุมทรัพย์เนสตี้ สไปรท์ซี่ จากลูกชาวสวนจับเงินร้อยล้านตั้งแต่วัย สิบสอง ปี มาไกลมาก รวยเงินล้านตั้งแต่อายุ สิบสอง เนสตี้ โตเป็นสาวสวยสับ มีบ้านรถหลายคันให้พ่อแม่ เปิดตัวแฟนหนุ่มหล่อคบ สอง ปี ช่วยกันทำมาหากิน เตรียมเรียนแพทย์มาศัลยกรรมให้ ยังจำกันได้ไหมจากเด็กน้อยวัย สิบ ขวบ เด็กชายผมเกรียน สอนแต่งหน้าในโลกโซเชียลจนโด่งดัง ล่าสุดโตเป็นสาวแล้ว พร้อมเปิดใจในรายการช่วงขึ้นมากรุงเทพ สอง เดือน เนสตี้ สไปรท์ซี่ ตอนนี้อายุ สิบหก ต่อผมยาวเป็นสาวเต็มตัว สวยสับ ช่วงปิดเทอมมาจากพัทลุงมาทำงาน หลังเปิดเทอมกลับไปเรียนก็เป็นเด็กผู้ชายเหมือนเดิม ช่วงนี้เก็บเงินซื้อบ้าน เนสตี้ เน็ตไอดอลอายุน้อยสอนแต่งหน้า โด่งดังตั้งแต่อายุ สิบถึงสิบเอ็ด อยากซื้อบ้านที่กรุงเทพ มาสุวรรณภูมิอาทิตย์ละครั้ง ตอนเรียนก็มาทำงาน มาอยู่บ้านน้าหลังเล็กๆ ตอนนี้เก็บเงินอยู่ กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยจะมาเรียนที่กรุงเทพ ชอบการแต่งหน้ามาตั้งแต่เด็ก จน สิบ ขวบ เริ่มมีชื่อเสียง อยากหาเงินอยากดูแลครอบครัว เพราะบ้านหนูยากจน ก่อน สิบเอ็ด ขวบ ชีวิตพลิก งานเข้ามารัวๆ ตื่นเต้นหนัก ได้ ห้าร้อย ไลฟ์ให้เขาไป สาม ชั่วโมง เอาเงินให้แม่ ต่อมาได้ หนึ่งหมื่น บาท หนูตื่นเต้นได้เงินเยอะมาก แค่ถ่ายรูป อายุ สิบสอง หาเงินล้านสร้างบ้าน ซื้อรถให้ครอบครัวได้ ไม่ถึง สอง เดือนเห็นเงินล้าน เนสซี่ยอมรับว่าใช่ค่ะแม่ มันเร็วมาก หนูชอบเต้น ชอบร้องเพลงด้วยเลยง่าย เป้าหมายตอนนี้พอเข้ากรุงเทพต้องมีรถหนึ่งคัน มีบ้านหนึ่งหลัง ขั้นต่อไปจะไปประกวดทิฟฟานี่ แล้วมงต้องลงหนูด้วย ตอนนี้มีบ้านสองหลัง ซื้อวัวให้พ่อ สามสิบถึงสี่สิบ ตัว ซื้อรถให้พ่อสองคัน ให้แม่หนึ่งคัน ดังถึงเมืองนอก ญี่ปุ่นเอาชีวิตไปเขียน ไปเดินแบบที่จีน ไปลาวเดินแบบซูเปอร์โมเดล เปิดตัวแฟนหนุ่มครอบครัวเขาไปถึงพังงา สองครอบครัวมานั่งคุยกันแล้วให้คบกันได้ อยู่ในกรอบ แฟนเป็นคนกรุงเทพ เขาทักมาจีบก่อน feel เพื่อน อยู่ม ห้าเหมือนกัน หนูบินมากรุงเทพทุกอาทิตย์ เขาก็มาช่วยดูแล แฟนจะเรียนหมอ สุดๆ ศัลยกรรมด้วย เขาบอกเดี๋ยวจะศัลยกรรมให้หนู ตอนนี้ YouTube หนูก็ทำหลายอย่าง เขามาช่วยทำด้วย แม่หนูก็แบ่งรายได้ให้เขาด้วย ตอนนี้ยังเด็กไม่รู้จะคบกันไกลหรือเปล่า ต้องดูไปเรื่อยๆ ดูแลกันไปเรื่อยๆ หนูตกหลุมรักเขา เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปซักผ้า กวาดบ้าน ตื่นเต้นมาก ทำเป็นด้วย เราทำงานไม่มีเวลาทำงานบ้านเลย เขามาทำตรงนี้แทน คบมาจะสองปีแล้ว